เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นซูเปอร์สตาร์ ต้องบอกงี้ตลาดหุ้นก็เป็นซูเปอร์สตาร์
ค่ะ
นะ อ่ามันก็ใครไปลงทุนในตลาดมันก็จะได้ ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อปีเนี่ย เป็นระยะเวลาหนึ่งเลย เป็นช่วงยาวอาจจะสิบยี่สิบปี แต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยประเทศไทยก็เริ่มเริ่มสะดุดตอนนี้เริ่มสะดุดนะ
ค่ะ
ตอนนี้ประเทศไทยเราโตปีละสองสามเปอร์เซ็นต์เอง จี ดี พี ใช่ไหมซึ่งสองสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันเป็นตลาดที่ไม่ทำให้คุณร่ำรวยได้ มันมันเกาะกันนะถ้าเศรษฐกิจคุณดีน่ะ หุ้นมันก็ดีตามถ้าเศรษฐกิจคุณไม่ดีหุ้นมันก็ไม่ดีอ่ะคุณจะไปหวังว่าในตลาดหุ้นที่เศรษฐกิจไม่ดีแล้วตลาดหุ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเนี่ย เป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ไม่ได้มันไม่ได้ นะแต่ถ้าประเทศคุณดีอย่างอเมริกานี่นะเศรษฐกิจอเมริกาดีมาเป็นโอ้โหเป็นหลายสิบปีเป็นร้อยปี หุ้นมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเอางี้ดีกว่านะเข้าทำได้ แต่ประเทศไทยก็เคยทำได้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ คุณจะหวังว่าเอ่อหุ้นจะดี อ่าแต่คุณต้องบอกตัวเองว่าเศรษฐกิจคุณจะดีป่ะถ้าเศรษฐกิจไม่ดีอย่างทุกวันนี้นะ และอนาคตก็คงจะไม่ค่อยดีเพราะเราแก่ตัวลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเลือกตลาดให้ถูก ซึ่งในความคิดผมเนี่ยตลาดหุ้นไทยไม่ใช่ที่ที่จะทำให้คุณมั่งคั่งในระยะยาว
ค่ะ
คือการมั่งคั่งนี่คุณต้องลงทุนยาวนะให้มันทบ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 ไปใช่ไหมแต่ถ้าคุณรวยอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องลงทุนหรือคุณก็ลงทุนยังไงก็ได้ถ้าคุณรวยอยู่แล้วคุณก็รวยแต่ถ้าคุณยังไม่รวยคุณเป็นคนกินเงินเดือนเนี่ย
ค่ะ
กินเงินเดือนค่อนข้างดีนะนะมีเงินเก็บเยอะๆแล้วก็มาลงทุนไปใช่ไหมถ้าคุณเลือกตลาดหุ้นผิด ยากที่จะ รวยหรือมั่งคั่งใช่ไหมเพราะอันที่หนึ่งเลือกตลาดหุ้นซึ่งเวลาเนี้ยก็ผมก็มองว่าเอาเวียดนามเวียดนามเขาเติบโตดีแล้วก็
อ่า
อนาคตก็ยังโตเติบโตต่อแล้วอนาคตก็จะแบบเป็นพวกแบบเกาหลี ไต้หวันที่โตไปเรื่อยๆไม่สะดุด นะหรือว่านานนะก็จะสะดุดอีกยี่สิบสามสิบปีสี่สิบปี แล้วแต่เลือกนะผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องไปเวียดนามคุณอาจจะบอกไปอินเดียไหมอินเดียก็โตไปจีนไหมอะไรเอาได้หมดอะนะเลือกให้ถูก
ค่ะ